สวัสดีครับ จิ๊บมีสุขครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะ เส้นพัฒนาการเพื่อนๆ นี่ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปกินก๋วยจั๊บ นี่ ร้านก๋วยจั๊บนะ นี่ ก๋วยจั๊บนายน้อยนะ นี่เพื่อนๆ ไป เขาบอกว่าอะไรนะ มันเป็นเชลชวนชิมก๋วยจั๊บนายน้อย มีอะไรกินบ้างไปดูกัน ไปดูกัน มีอะไรกิน ผมไม่เคยมากินนะ โอ้ มีทั้งอะไรเนี่ย เกาเหลาหมูกรอบ ก๋วยจั๊บน้ำใส ปอเปี๊ยะสด โอ้ ก๋วยจั๊บน้ำข้น ข้าวหมูกรอบ ไส้พะโล้ หมูกรอบ ขาหมู โอ้เพื่อนมาทีเดียวจบเลยนะ นี่ ร้านก็กว้างอยู่ ไป เดี๋ยวเราไปเดินดูกัน อ่า นี่ ที่ก็กว้างนะ ผมผ่านหลายรอบแล้วผมก็ไม่มาเคย ผมก็ได้แวะมาทีเรื่อยเรานั่งเรานั่งข้างนอกกันดีกว่า มีขนมกินด้วย มีของฝากของฝากเนี่ยเพื่อนเต็มเลย ขนม ขนมก็มีนะ ดูดิ มีน้ำให้กินเยอะเลยอ่ะเพื่อนๆ โอเลี้ยงก็มี ชานมก็มี น้ำผลไม้ มีด้วย เว้ยเฉาก๊วยนมสด น่ากินว่ะ หล่อฮังกล้วยก็มี หล่ออังกล้วย เก๊กฮวย พุดดิ้งมะพร้าวอ่อน เดี๋ยวจัดกัน เดี๋ยวเจอกัน วุ้นเป็ดมะพร้าวอ่อน ไป มีของกินหลายอย่างเลย นี่ก๋วยจงก๋วยจั๊บ ปอเปี๊ยะ เดี๋ยวเรามาที่นี่เราก็ต้องกินก๋วยจั๊บเนาะ น้องครับ เดี๋ยวสั่งอาหารหน่อยครับ เอาก๋วยจั๊บครับ ก๋วยจั๊บเอา เอาทุกอย่างนะ เว้นปอด แล้วก็เอาปอเปี๊ยะสด ก็เอาน้ำหล่ออังกล้วย
ด้วย
ใช่
ก๋วยจั๊บน้ำข้าวน้ำใสครับ
เอามีน้ำข้นน้ำใสเหรอ เอาน้ำใสดีกว่าเพื่อน ผมชอบกินน้ำใส น้ำใส น้ำใสอะ
น้ำแข็งไหมครับ
ฮะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งเปล่า ใช่ เพื่อนดูดิ มีเขาเรียกอะไรนะ นี่ มีขนมถ้วย เดี๋ยวรอกิน แต่ถามว่าร้านนี้เขาก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ เพื่อนๆมาก็เนี่ยมานั่งได้ กว้าง แล้วเมื่อกี้ผมเจอขนมมานะ เจอขนม ขนมอย่างเยอะ เมื่อกี้สั่ง อยากจะกินข้าวขาหมูนะ อยากกินข้าวขาหมูนะ แล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบ ข้าวหน้าเป็ดพะโล้ก็มี เออนะ โอ้ มาครบจบทีเดียว เกี๊ยวทอด ก็มี เดี๋ยวสั่งเกี๊ยวทอดไปด้วยดีกว่า ผมผ่านมาก็ว่าจะแวะหลายรอบแล้ว น้องมีมีเกี๊ยวทอดป่ะ
ครับ
เกี๊ยวทอดอ่ะ
ครับผม
อ้าวเกี๊ยวทอดอีกชามหนึ่ง
ขอโทษครับปอเปี๊ยะหมดแล้วครับ
ฮะ
ปอเปี๊ยะหมดแล้ว
โอ้ปะเปี๊ยะหมดแล้ว เอาเป็นเกี๊ยวทอดแล้วกันนะ ปะเปี๊ยะหมดแล้วไม่ได้กินเพื่อนๆ หมูกรอบดีกว่าหมูกรอบขีดนึง หมูกรอบเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยดูว่าหมูกรอบอ่ะที่มากับไอ้ไอ้ก๋วยจั๊บอ่ะมันเป็นยังไงถ้าเกิดกรอบดีอ่ะเดี๋ยวผมจะสั่งมากินชามนึง เพื่อนนี่ เกี๊ยวมาแล้ว กรอบไหม เนี่ยหล่อกล้วยก็มาแล้วน้ำ หล่ออั้งกล้วยหล่ออั้งกล้วยเพื่อนเคยกินป่ะ หล่ออั้งกล้วยหล่ออั้งกล้วย กินเกี๊ยวก่อน อืม เกี๊ยว อืม อืม กินเกี๊ยวรอ อืม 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 เกี๊ยวอร่อย หิวข้าว อืมกินไหมกินไหม เกี๊ยวกรอบเลย อืม อืม เพื่อนๆซึ่งพัฒนาการเนี่ยมันมีอะไรของกินอะไรเยอะนะ มีข้าว ข้าวมันไก่ด้วยร้านตองแปดอยู่ใกล้ๆนี่แหละแต่ว่า เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวผมพามากินแล้วก็ มันจะมีข้าวหมูแดงแล้วก็ข้าวเป็ดนะในโซนพัฒนาการเส้นเนี้ยที่ผมผ่านมาเนาะ มีของกินเยอะ แต่ร้านเนี้ย ที่บอกอะ ผมผ่านแต่ไม่เคยแวะกิน ดูนี่ก่อน ก็เลยแวะกินหน่อย มาทีเดียวจบเลยเพื่อนทั้งข้าวหมูกรอบหมูแดงก๋วยจงก๋วยจั๊บของกินเล่น ต่อเลยนะ ปกติเขาห้ามจอดรถหน้า หน้าถนนละหน้าหน้าห้าง แต่นี้เขาให้จอดได้แล้วมั้งผมไม่รู้มา อืมมาแล้วก๋วยจั๊บ อืม ก๋วยจั๊บมาแล้ว ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ เดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆก๋วยจั๊บ อืม โอ้ หมูกรอบ แล้วก็ ผมเอาทุกอย่างนะเว้นปอด เดี๋ยวชิมน้ำได้เป็นไง น่ากินไหมเพื่อนๆน้ำใสนะ มันใสยังไง <laughs> อ๋อคงจะใสแบบนี้เขาเรียกว่าใส เพื่อนๆเดี๋ยวมากินกัน นี่ ลองก่อนนะลองน้ำสดน้ำซุปนะ อืม น้ำซุปหอมพริกไทย อืม หอมเลย อืม อืม เส้นหนึบเดียว อืม อืม อืมไส้ ผมชอบไส้ ไส้ไส้ <laughs> อืม รสชาติโอเคนะผมไม่ปรุงเลย อืม ก็ อืม อืม อร่อย หมูกรอบ รสชาติน้ำเขาเค็มๆอ๋อหอมพริกไทย อืม อร่อย คือไม่ต้องปรุงเลย <laughs> หอม อืม กระเพาะกระเพาะ อืม น้ำมันดิ พริกไทยเน้นๆอืม ผมว่าถ้าเกิดใครชอบนะ แต่ น้ำพริกไทยอ่ะ ผมเคยไปนั่งกินที่เยาวราช น้ำใสนะ เขาจะใส่กว่านี้ พริกไทยก็แรงกว่านี้ แต่นี่ก็โอเคกินได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่
ได้เลี้ยงเองก็รวยแล้ว
อืม
แต่น่าจะได้สักถ้าถ้านั่งตามที่ที่รามโขงอะไร
เกี๊ยว แต่เกี๊ยวกรอบเดียวไม่รู้ก็ทอดนานยัง
ก็จะได้ไปห้าเหรียญประมาณคนหนึ่ง
นี่ครับ
แสนกว่าบาท
ปึ๊บหนึ่งสามสองหนึ่ง
ทีนี้เขากล่าวว่ามันแค่อำเภอเนี่ยน่าจะได้อยู่ประมาณสี่ห้าแสนต่อคน
อืม
แต่นี่มันต่อพวกเดียวต่อทั้งหมด
อร่อย อืม
เหรอ เฮ้ยเหรอ
อืม
ไอ้แทนมันใช้เส้นทางหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองแล้วหกเก้าหนึ่งสี่ห้าหกมันได้ที่อยู่บ้านเข้าเลย
อืม
มันบอกว่า เออผมไม่ได้ใช้ก็รู้เหรอ
หมูกรอบยังไม่กรอบมากเท่าไหร่ ลิ้นผมนะ ตอนแรกว่าจะสั่งหมูกรอบมา ไม่สั่งดีกว่า
แล้วก็โทรไปดูได้ ไม่กิน
น้ำก็จริงๆไม่ต้องปรุงโอเค อืม
มันจะไปไหนไม่รู้
อืม
เหรอ ออกจากบ้านไปไหน ไอ้แก้วจะไปด้วยมันรอแก้วจะสั่งก๋วยจั๊บกินก๋วยจั๊บมันรออยู่ มันไม่เลย
อ่า เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว
เหรอ
นี่จิ้มน้ำจิ้มนะ ผมชอบเกี๊ยวนะกรอบดีน้ำจิ้มก็อร่อย
รับสายแก้ว ฮัลโหลจ้า
อืม
อะไรนะ
อืม อืม
ไม่ใช่ตกลงเองมาใช่หรือว่าจะไปไหน แล้วตอนนี้อยู่ตรงไหนละ
อืม
คืออย่างนี้ วิ่งเส้นนี้จะเร็วกว่าถ้าไม่งั้นมันจะอ้อมถ้าไปพระรามเก้ามันจะอ้อม ตัวเองวิ่งเส้นบางนา แล้วมันก็จะผ่านท่าเรืออาจมาลงเลยอาจมาลงมามันก็ลงแยกที่จะไปรามอินทรา ตัวเองเข้าแยกที่จะเลี้ยวไปรามอินทรา
อืม อืม
แล้วก็ลงพอพอเลยแยกจ่ายตังค่าทางด่วนเสร็จแล้วก็จะออกเส้นพัฒนาการเลยมันมีป้ายแรกแยกแรกเลย
อืม
ออกพัฒนาการตัวเองก็ลง
เกี๊ยวหมดละ <laughs> น่ารักมีอย่างอื่นให้กินเยอะ
ไปได้เลย
นมหวานนมหวานนมหวาน
ใช่ค่ะแล้วก็ลงแยกพัฒนา
หมดเกลี้ยงแล้วซัดนมหวานต่อ
ลงพัฒนาการเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเลี้ยวขวาง่ายๆอยู่ตรงคลองตันนะคะ
อืม
อ่าอยู่ตรงคลองตันแล้วก็ไปพัฒนาแล้วก็วิ่งมาเนี่ยตอนนี้นั่งรออยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บนายน้อยพัฒนาการ
นมถ้วยนมถ้วย นี่ เดี๋ยวสั่งพุดดิ้งดีกว่า นี่นมถ้วย
ใช่ค่ะตอนเนี้ยแต่รับ ใช่ค่ะไม่ร้านอยู่ฝั่งขวาค่ะถ้ามาจากทางคลองตันร้านอยู่ขวามือ
ผมถ้วย อืม
ใช่ค่ะจะยูเทิร์นที่ตรงแยกคลองตัน
หอมดิ
ยูเทิร์นมาเพื่อจะวิ่งมาสี่สิบตรงเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวกินพุดดิ้งพุดดิ้ง
ทีนี้ร้านมันจะอยู่ร้านมันจะถึงก่อนสี่แยกนะคะที่มันจะเข้าสู่สี่แยกพัฒนาการค่ะ
เดี๋ยวจะสั่งพุดดิ้งดีกว่า ซับนมหวาน
ใช่ค่ะก็คือพอ
น้องจ๋า
พอเรา
เดี๋ยวเอา
วิ่งเนี่ยอย่าวิ่งลงอุโมงค์นะคะเพราะว่าตรงพัฒนาการสิบสี่มันจะเป็นอุโมงค์เราต้องออกซ้ายแล้วมัน
พุดดิ้ง ค่ะ
เอากี่แก้วคะ
จะเป็น
แก้วเดียวดิ
ทางพัฒนาการศรีนครินทร์ค่ะ
อืม โคตรหอม
พัฒนาการเนี่ยประมาณสี่
อืม
อยู่ริมถนนระหว่างสี่หกกับสี่แปด
ไม่รู้ขายด้วยอะไรแต่กินไม่ให้หมดเลยเนี้ย มีหกคู่มีสามคู่ อืม
ไม่เดี๋ยวค่อยมาสั่งเร็ว
อืม อืม
เครื่องกู
แหม นี่น้ำหนาน้ำหนากะทิหนาหนา พุดดิ้งมาละ ในพุดดิ้งนอกจากพุดดิ้งมีอะไรต่อในตู้อะ
รอไปเอาเครื่องใน
แล้วก็มีวุ้นแปะมะพร้าวค่ะ
ฮะ
วุ้นแปะมะพร้าว
วุ้นมะพร้าว
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาสั่ง
แล้วฉางก๊วยเจลลี่
เอาเซนดี้อ่ะ เดี๋ยวกินนี่หมดก่อน อันนี้ขนมถ้วยมัน เท่าไหร่อ่ะ
ชุดละสิบบาท
ร้อยสิบบาท โอเค เดี๋ยวผมกินอันนี้ก่อนเลย กินนมถ้วยให้หมดก่อน อืม อืม ถ้วยสิบบาท ไม่แพงนะ ถ้วยละห้าบาทเองถ้วยสิบบาท อืม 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 เคลียร์ขนมถ้วย พุดดิ้งพุดดิ้ง มารสชาติเป็นไงบ้าง แกะลำบากแท้เอ้ยไม่ลำบากนี่ <laughs> ของหลักไม่เท่าไหร่ ก็เรียกกินขนมดีกว่า เดี๋ยวมื้อเย็นนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปกินอีก ผมอยากกินบุฟเฟ่ต์อยากกินอาหารญี่ปุ่นมากเลยพวกซูชิอ่ะเว้ย โอ้โหดิเพื่อน นี่ดิพุดดิ้งดิกระเด้งเด้งดึงดึงเลยว่ะ มะพร้าวด้วย
เข้าไปแป๊บเดียว
โหหอมว่ะหอมแล้วเขามีเนื้อมะพร้าวอ่ะ เห็นบ้างเพื่อนเนี่ยเนื้อมะพร้าวเนี่ย
เสียค่าทางด่วนสองร้อย
เนื้อมะพร้าวเนี่ย
ก็สวยก็แล้วก็ลงเลย
อืม
เป็นทางลง
เพื่อนเข้ามาดูผมนะ
จ้าจ้า
บอกว่า <laughs> จะหาว่าผมไปกินมุมมามา ผมกินสไตล์นี้น่ะ เลอะเทอะ พูดจาไม่ค่อยสุภาพ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มีเพื่อนๆบางคนก็มาบอกว่า รักษาสุขภาพด้วยเดี๋ยวใส่น้ำตาลเยอะ <laughs> มีคลิปหนึ่งรีวิวก็คือ ผมไปกินรู้สึกว่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวอยู่ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งอ่ะ ไม่น่าเชื่อนะมีคนเข้ามาดูเกือบ สี่พัน กว่าคน ก็ขอบคุณพี่ๆนะคนที่เข้ามาเตือนผมบอกว่า ว่า ว่าอะไรนะ
มาไม่ถูก
ว่าหนึ่งอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะกินไปอย่างเดียว <laughs> พี่ๆจะไม่ให้ผมพูดได้ไงอะก็คือที่บอกอะผมก็กินผมก็พูดไปเรื่อยๆเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดคนไหนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผมขออภัยครับ ก็บางทีอะกินอะไรก็อยากจะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยรสชาติเป็นยังไงเนาะ กินน้ำรสชาติเป็นยังไงกินขนมหรือกินอะไรรสชาติเป็นยังไงก็บอกเพื่อนเนาะแต่เพื่อนเขาบอกรีวิวเยอะเกินไปน่าเบื่อ
ตอนนี้ของกินอร่อย
อ่ะไม่เป็นไรผมขอโทษแล้วกันครับนะฮะแต่ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมนะที่บอกก็คือรสชาติผม
กินข้าว
ผมก็จะบอกเพื่อน
ตันเลยอ่ะตอนเย็นก็มี
แล้วเพื่อนๆบางคนก็เข้ามาบอกว่า
แต่น้ำหนักมันแล้ว
เวลากินเนี่ยอย่าใส่น้ำตาลเยอะ
มีผลไม้ล้วนอีก
เดี๋ยวเบาหวานจะแดกก็อันนี้ผมก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเตือนผมเนาะผมก็ช่วงนี้ก็ไม่กินหวานแล้ว ก็ส่วนมากกินก็จะไม่ค่อยปรุงแล้ว ผมเป็นเบาหวานอยู่ด้วย แล้วผมก็กินยา
กินเมื่อไหร่
ตอนนี้น้ำตาลก็ปกติแล้ว ความดันก็ปกติ แต่ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามาดูแล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์กันเนาะก็ขอบคุณครับ อยากให้เพื่อนๆติดตามกันนะเข้ามาดู
กะทิแล้วมันคล้ายๆเป็น
เข้ามาก็เรียกนะเข้ามาพูดคุยกันว่าให้ผมไปกินอะไรให้ผมทำอะไรก็บอก
ขาวๆแล้วเป็นน้ำกะทิแล้วก็มีเนื้อกะทิ
แค่ผมมีเพื่อนผมก็ดีใจแล้ว แต่ก่อนตอนทำแรกๆคลิปแรกๆไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับไม่มีคนมาเป็นเพื่อนแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีละ
เป็นถ้วย ตอนที่เราไปไปงาน
ผมเพิ่งทำมาได้
ทำมาแล้ว
รู้เดี๋ยว ได้เกือบสามเดือนแล้วครับตอนนี้ก็จะมีคลิปไปก็หกสิบกว่าละหกสิบเอ็ดมั้ง
ขาวๆอ่ะรู้กะทิแล้วก็
แล้วก็มีเพื่อนๆมาก็ติดตามร้อยสามสิบเอ็ดคนก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามเนาะอะไรเงี้ย ดีใจฮะ
เหมือนเนี่ย
เพื่อนคนหนึ่งก็เข้ามาคอมเมนต์มาอะไรก็ เป็นเพื่อนกันก็ต้องติกันได้เนาะเป็นเรื่องธรรมชาตินะ ติกันก็คือแบบติติกันเตือนกันก็ก็ก็รับฟังนะครับเพื่อนกัน เนาะผมก็อยากไปกินอะไรก็อยากพาเพื่อนไปนั่งกินด้วย กินอะไรต่อดี กินวุ้นไหมวุ้นไหม น้องครับ
ว่าจะไปกินก๋วยจั๊บไหม
เดี๋ยวสั่งวุ้น เอาวุ้นกินนี่ครับ
อ๋อเหรอไม่อยู่เหรออ๋อใจ
อันนี้วุ้นเป็ดเท่าไหร่อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรไม่รู้ไม่เป็นไร <laughs> นี่วุ้นเป็ดวุ้นเป็ด วุ้นเป็ดนี่นี่น่ากินไหม
ไปเรียนผ่านร้านก๋วยจั๊บนายน้อยอ่ะจะ
ผมก็ไม่ซัดแม่งตรงนี้แหละซัดกินเพื่อนเพื่อนให้รู้เลยนะนี่อู้น่ากินว่ะ
จะเลยร้านก๋วยจั๊บ
นี่ไหนให้ดูเพื่อนวุ้นเป็ด
ร้านร้านก๋วยจั๊บนายน้อยมันอยู่ริมถนนเลยมันจะเป็น
นี่ นี่
มีคน
นี่ วุ้นเป็ดวุ้นเป็ด เป็นรูปเป็ดนะ
จอดหน้าร้าน
นี่
หน้าร้านตรงไหน
เป็นเป็ดอะเป็นเป็ดอะ
ไม่ได้มา
ก็เรามีหน้าที่อะไร ก็ซัดดีครับ
ไปกันสามสาว
อืม
ก็เดี๋ยวดูก่อนเพราะเปิดเขานอนบ้านพี่จุ๋มเดี๋ยวเราไปหามุม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พี่จุ๋มก็คงไม่ยอมหรอก
มะพร้าว
ได้นอนได้
มีอยู่ สิบตัว อืม อืม อร่อยเนาะ ต้องขออภัยนะกินไปพูดไป <laughs> อร่อย
หน้าร้านมีรถนะเขาไปเคลียร์หลังรถก่อนนะ
จะกินไม่หมดหรอกเดี๋ยวกลับบ้าน
โอเคเจอกัน
เดี๋ยวเลยเขาเก็บตังค์ดีกว่า เก็บตังค์ด้วยครับ
หกสิบบาท
หกสิบบาท
เป็ดพะโล้โอ้
ห้าสิบบาทเป็ดห้าสิบ
ค่ะอันนี้สามสิบอันนี้ยี่สิบห้าสิบ
อ่า สามสิบ สามสิบยี่สิบ ห้าสิบ
สามสิบอันนี้สามห้าหกสิบห้าน้ำแข็งสองหกสิบเจ็ดค่ะ
สองร้อยยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาท น้ำกินไม่หมดก็เอากลับบ้านมา เป็นไรเนาะ
จะเข้าน้ำไหม
เพื่อนๆที่เข้ามาดูผมนะก็คือจะบอกผมชื่อจิ๊บนะ จิ๊บมีสุขดังใจ <laughs> ก็ ฝากติดตามนะครับกด กด subscribe นะกดติดตามนะแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะติดตามกันนะครับมาเป็นเพื่อนกันนะครับเวลาผมลงคลิปนะอาทิตย์หนึ่งอ่ะผมจะลงคลิป คลิปวิดีโออ่ะที่บอกอ่ะอาทิตย์หนึ่งสองวันเอ้ยสองสองคลิป ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินนะอาทิตย์หนึ่งก็ลงสองคลิปแล้วเพื่อนๆก็ยังไงฝากติดตามกันนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะแล้วก็ กดกดกดติดตามกดกระดิ่งสำคัญเลยเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ไปอะเพื่อนๆก็จะได้เขาเรียกนะจะได้รู้ว่าผมลงคลิปใหม่แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขออนุญาต ไปละนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆยังไงฝากติดตามกันนะฝากติดตามนะเพื่อนๆกันนะสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย